อุ๊ย ลูกหมีรัศมี ไปแอบสืบทรัพย์มาแล้วไม่เหลืออะไรให้ยึดเลย คอมเมนต์สนั่นกันไปเลยทีเดียวหลังจากที่นางแบบรุ่นใหญ่ลูกหมีรัศมีได้โพสต์คลิปวิดีโอขณะเล่าถึงเรื่องที่ไปแอบสืบทรัพย์ลูกหนี้รายหนึ่งที่ตอนนี้ไม่เหลืออะไรให้ยึดเลย ซึ่งลูกหมีเผยว่าไปแอบสืบทรัพย์มาแล้วนะคะไม่มีทรัพย์ให้ยึดเลยค่ะ บ้านก็ไม่มีที่ดินก็ไม่มีค่าและที่สำคัญนะคะเราช้าไปแค่เดือนที่แล้วมีคนไปยึดทรัพย์เขาไปแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือไม่เหลืออะไรเลย แล้วลูกหมีจะได้เงินคืนได้ยังไงเนี่ย จากนั้นลูกหมียังได้เขียนแคปชั่นไว้ว่าขอเตือนภัยสังคมระวังการลงทุนและการให้คนยืมเงินมิจฉาชีพมีทุกรูปแบบอย่าเดานะว่าใครคนคนนี้เป็นคนธรรมดาไม่ใช่คนดังจุดจบชีวิตคือไม่เหลืออะไรเลยเหลือแค่รอยยิ้มปลอมๆลูกหมีลูกหมีรัศมีสิ่งที่ควรมีมงคลชีวิตสามสิบแปดประการ